มาโฮ
โอเคโอเค
ไฮฮงไฮฮงไฮฮง
สิทธิ์น้อง ข้าขอทานหน่อย
ติดน้อง
ใครน้องมึงวะน่ะใครน้อง
งั้นสิทธิ์พี่กูขอทานหน่อย
<laughs> มีที่ไหนล่ะเด็กเปรต
มันมอดไปรอบนึงเจ้าไม่มีงั้นหรือ
ใช่
งั้นข้าจะหาทางเองไปก่อนแล้วกัน
สิ่งที่มึงทำตอนเนี้ย นะสิ่งที่มึงควรทำตอนนี้คือเอาน้ำมาดับไฟ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เสียเปลืองแรงข้าคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับพาเขาไปขึ้นสวรรค์
พาไปขึ้นสวรรค์
อ๋อคือถ้าเราตีตอมันจนหายไปหมดมันก็คือการทำลายไปเลยไม่ให้โต
อ้าวเราตีต่อได้ด้วยเหรอ
เอาละ
ได้ดิ
โอมาโฮมาเด
ว้าว
โซอะไร
เข้าไปร้องเพลงอะไรตรงนั้น
เต ขึ้นมาขึ้นมาไอความเชื่อใจอ่ะขึ้นมา
เฮ้ยความสงบสุขสำหรับวิญญาณแกนเน็ต20ความเชื่อใจ
อะไร เสียมา เผาศพเผาศพ เผาศพเราต้องทำพิธีด้วยถ้าไม่ทำพิธีวิญญาณเขาจะไม่ขึ้นสู่วาฮาระ
เขาส่งไปไงอ่ะ หัวละ
เดี๋ยวพี่จะให้พวกเฟรมเผาคนที่เราจะรู้จักแต่ตอนนี้พี่ขอเผาเขาไปก่อนไม่งั้นศพเขาจะเน่า
ขอเผาด้วยขอดูด้วยเดี๋ยว
พี่เผาเสร็จแล้วเดี๋ยวเฟรมค่อยไปเผาคนอื่นเดี๋ยวเราได้เผา
กินเนื้อมนุษย์ได้ปะ
ไม่ได้อย่ามากิน หลอนแล้วเดี๋ยวไปนั่งหลอนในบ้านแบบเด็กเสพติดเงี้ยไม่เอานะ
<laughs>
โอเคได้เวลาหาเนื้อแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องมี ไม่ใช่พรุ่งนี้หรอกเมื่อไหร่จะได้ spear ดีๆวะเมื่อก่อนเราใช้ spear ดีๆยังไงวะ
เปียดีๆก็ฐานคน
spear
หินอัคนีไง
ป่าไม่ตีคนป่า
คนป่า
หินอัคนีกับเหล็ก
นั่นนกใช่ไหมทำไมนกแปลกๆวะนกเหมือนกล้วยเลย
ไหน
<laughs> นี่ตรงนี้ตรงนี้
ไหนวะ
นี่โดด
ไหนนก
เห็นบนหินไหมเห็นบนหินไหม นั่นน่ะบนหินบนหินที่พี่ตรงไปน่ะเห็นไหม นั่นน่ะบินไปแล้วไม่ทันแล้วโอ้แล้ว
ไหนวะ
เนี่ยนายต้องเป็นรีเสิร์ชคลิปจากช่องพี่ละ
เฮ้ยไม่เอา
อุ้ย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 
ไม่ตัดด้วยไม่ตัดด้วยบอกเลย
ไม่ตัดแล้วมึงถ่ายทำไม
<laughs>
มึงทิ้งชัดๆเลย
เฮ้ยเขาเล่นเอฟเฟกต์
เอาล่ะแยกย้ายหาเนื้อ ไม่เอาเนื้อปลานะเนื้อปลาไม่อิ่ม
เพี้ยเขาให้เอ้า
ข้ามาที่นี่ข้าหวังว่าจะเจอคนรู้จักนะ
คนรู้จักอย่างนั้นเหรอ
ถ้าเขายังอยู่ ข้าจะช่วยเจ้าให้ได้เลย
ใครมีอาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยจุ๊บมาไม่ใช่กูโลกเองนี่ไงเจอแล้วข้าว่าแล้วเจ้ายังอยู่นะ คนเผ่า
คนรู้จัก
เผ่าที่ได้รับบาดเจ็บ มีแผลตรงหัวอาการเป็นไข้ไม่สบาย หวั่นไหวตรงตับโอเคข้าจะช่วยเจ้าทีละนิด
เนี่ยอะไรวะเนี่ย
ขอดูแผลหน่อยนะ แผลตรงหัวคือต้องให้ยาเขากินเหรอวะ <laughs> ไม่ไหววะอาการนี้ต้องเป็นหมอเท่านั้นมารักษาดู
แผลต้องหัว หัวต้องแห
ใช่แบบ
ปวดทำไม
น็อตวิจัยอาการหน่อยสิเขามี อุณหภูมิสูงขาดน้ำ
แล้วนะอุณหภูมิสูง
ขาดน้ำเดี๋ยวกูพามึงมาดูอาการเขาดีกว่าครั้งที่แล้วกูช่วยเขาไม่ได้ เตรียมกระติกน้ำมาด้วยก็ดีเผื่อต้องเอาน้ำยัดปากอะไรอย่างงี้
จะเอาไปไงอ่ะ
กระติกน้ำ มะพร้าวอ่ะไม่มีเหรอ
ไอ้หวี
จริงดิแย่แล้ว
จริงอะรออะไรอ่ะ
ผมมีมะพร้าวผมมีเปลือกมะพร้าว
ทำเป็นกระติกได้ไหม
ต้องการเป็นลูกต้องการเป็นลูก
มันประดิษฐ์ไม่ได้อะดิ
ต้องเป็นลูกไงก็ถึงบอกไงกลายเป็นลูกกลม
สุขภาพจิต ไอเทม อ๋ออาจจะต้องเอาอะไรให้เขากินหรือเปล่าเพื่อ ลดการผ่อนคลายเขาอาจจะเป็นสุขภาพจิต
พี่อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวพี่ <laughs> ชิบหายกดผิดU W38 S34 ตรงแถวนั้นในตรงนั้นจะมีน้ำข้างบนจะเป็นถ้ำ
พี่อยู่ในถ้ำ
รีบมาด่วนเลยถ้ามีอะไรก็ช่วยกันหน่อยนะ
พี่อยู่ในถ้ำ
พี่เป็นอะไรวะ
ๆเฝ้าบ้าน
ถ้าไม่บอกผมจะรู้เรื่องไหมเนี่ยอาการตรงหัวผมไม่เคยรักษาด้วยเนี่ย
กูไม่รู้กูเฝ้าบ้านกูไม่รู้
เฮ้ยถ้าช่วยจะได้ความสนิทเพิ่มขึ้นนะน่าช่วยหน่อยไม่ได้หรอ
หมอเขาเฝ้าบ้านมา นี่ไงเขาก็บอกอยู่ไม่ใช่เหรอว่าเขาเป็นไข้เขาต้องการน้ำเนี่ย
ก็นั่นไงเลยบอกให้หาน้ำมาไงจะยัดน้ำเขายังไงล่ะฮะ
งั้นเดี๋ยวผมไปหามะพร้าวมาให้
ที่พันแผลไปแล้วเนี่ยถ้าไม่ทันเวลาเขาจะหายตัวไปเลยนะ บอกไว้ก่อน
ใช่เหรอ นานแค่ไหน
ใช่คือเขาแตกนั่นเอง
นานแค่ไหน
อีก 3-4 นาทีมั้งตอนนี้
ใช่เหรอเนี่ย 3-4 นาทีนี่คือในโลกจริงหรือว่าในเกม
น่าจะในเกมแล้วก็ในชีวิตจริง
นั่นมันก็3 นาทีแล้วเนี่ย
ยัง3 นาทีชีวิตจริง น้ำมันใสจังว่า เขามีอาการมึนหัวเราควรยัดอะไรเข้าปากเขาสินะ ขาดน้ำอ่ะ มีขาดน้ำเยอะไปไหม
ขาดน้ำ68กระติกน้ำมาหนึ่งมันบวกเท่าไหร่
มันเก็บได้สัก25มั้งหรือ30เนี่ยแหละติกน้ำมันเนี่ย
กระติกน้ำเรายังไม่มีเลยเราจะฆ่าเขาสินี่ เขาจะตายเหรอ ไม่นะ
วิธีง่ายๆก็เอาผลไม้ให้เขากิน
มะพร้าว มันยัดไม่ได้อะ มะพร้าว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  เอ้ยน้องเอามะพร้าวไหมพี่
เดี๋ยวล่ะ
ไม่เจอหาอยู่เนี่ย ดูเหมือนต้นมะพร้าวแต่มันไม่มีลูกมะพร้าวมาให้เลย โยนหอกขึ้นไปก็ไม่น่าใช่ งั้นเดี๋ยวพี่จะไปหมู่บ้านชนเผ่าที่เป็นมิตรกับเรานะเผื่อเขามีไอ้นี่มาให้เผื่อมีกระติกน้ำ พี่ยังไม่พาพวกเราไปเพราะว่ายังไม่อยากสปอยอะไรมาก เห็นไหมข้างๆนะหมู่บ้านอากีน่ะนะ
เนี่ย ผมเจอคนป่า
แต่ตอนนี้นะ
คนป่าเผ่าไหนเผ่าไม่ดีใช่ไหม
เผากระดูกอะ
โอ้ วิธีเข้าหมู่บ้าน
41 38
อย่าพึ่งนะหัวหน้าเผ่าผมยังไม่อยากคุยกับพี่ตอนนี้เดี๋ยวมันจะไปยุ่งกับเนื้อเรื่องผมขอหากระติกน้ำให้ คนในเผ่าพี่ได้ไหม เออว่ะทำไมกูไม่พาพวกมึงมาพักตรงนี้วะ <laughs> กองไฟนี่เผาได้เป็นเยอะแยะเลย 5-6 อันนู่น
ใช่ไหม
พาเสร็จเอา
เออว่ะ
<laughs> พี่นันตายกี่รอบแล้วเนี่ย
เห็นปะวงแผ่นหินนะ อันนั้นนะโคตรใหญ่บอกเลย
กระเบนมันทำกู กระเบนมันทำกูเป็นไข้
เพราะนายไม่ช่วยเหลือพี่ชาย
เฮ้ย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 
พี่ชาย
พี่ชาย โว้
โอ้นี่จัง
ว โอ้ไม่
พี่น่าจะแตกแล้วผมไม่กล้าไปดูไอ้นี่เลย <laughs> วิญญาณพี่ที่ล่องลอยไป
นะเป็นไข้
ผมสัญญาว่าผมเจอ <laughs> กำลังบอกเลยถ้าเจอเมียพี่เดี๋ยวผมจะบอกให้ดันเจอศพเมียพี่เขาแล้วเนี่ย กูต้องทำศพอีกเหรอเนี่ย โอเคเฟรมพี่ฝากพี่ชายด้วยเดี๋ยวพี่ขอทำ ศพให้เมีย พี่ชายเขาก่อน
พี่ชายอยู่ไหนนะ
ถ้ำไง38 35มั้งถ้าจำไม่ผิด
ติดพิษอะ
เฮ้ย34ดิ
นั่นแหละ34 35มันอยู่ใกล้กับที่เขาทำศพเมียพี่ชายเขาก่อน
โอ้โหผมวิ่งมาหามะพร้าวไกลเหมือนกัน
พี่ชายไม่ต้องห่วงถ้าพี่ชายไม่ตายผมจะพาพี่มาดูเมียพี่เป็นวาระสุดท้าย
ไอ้เหี้ยชนเผ่า
มาโอ
ว้าวว้า วฟู
เฮ้ยราสเมนนาลักสีสเมน นาปารา อะไรกู
เพลงเฮียอะไรวะเนี่ย
พี่ฝึกซ้อมมาจากชนเผ่าแถวนี้เขาสอนในการขับร้องของพี่ให้พลังป่ามาช่วยเหลือเรา
โอ้โห ชนเผ่าแถวนี้เขา
นายก็ควรจะเรียนรู้
สอนพี่ร้องเพลงด้วย
ใช่ หัวหน้าเผ่าที่ใส่หน้ากากเขาเป็นคนสอนพี่เอง ข้าเรียกเขาว่าท่านอาจารย์
เขาเป็นชาแมนคิงเหรอ เขาเป็นชาแมน
แน่นอนเขาเป็นชาวแมนของหมู่บ้านแม้แต่ชาวแมนของเผ่าคอเย็นก็ไม่สามารถสู้ได้
แห่งหมู่ โอ้ย
ไม่ใช่เพราะเขาเก่งเพราะเขาไม่สู้คนอื่น
อ่ะโถ่เอ้ย
ขอโทษครับอาจารย์อย่าตีผมเลยผมกลัวแล้ว <laughs> ท่านอย่าทำอะไรผมเลย อย่าไปพูดเสียๆในป่าแบบนี้เด็ดขาดมันไม่ดี
โอ้ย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 เป็นไข้เป็นไข้ เป็นไข้
แกเป็นไข้เหรอพี่ชายตายแล้วหรือยัง
นั่นดิอยู่ไหนวะ ผมวิ่งหาพี่ชายอยู่เนี่ย
ไม่น่ารอดแล้วมั้ง
ผมมาหาพี่ชายแล้ว
น็อตมีวิธียกของทั้งกองไหมข้าลืมแล้วอ่ะ
อืม ยกของนักกองไง
ก็ในกระเป๋าอะ
อืมกด control วะ
อย่างเช่นขนนกเนี่ยแม่งไปทีละชิ้นเนี่ย
กด alternate กด alternate
พี่ชายหายไปแล้ว
เออใช่ container ได้แหละ
พี่ชายแตก
ไม่ใช่ container อะแอด พี่ชายแตกแล้วเหรอ
alternate
เออพี่ชายหายไปแล้ว
พี่ชายแตกแล้วเดี๋ยวแต่เมียพี่เขา เดี๋ยวพี่กำลังทำศพเมียพี่เขาอยู่
เมียพี่เขายังอยู่ปะ
ตายแล้ว ตอนนี้เหลือแค่พิธีศพแล้วแหละ
น่าสงสารสัตว์ จริง
การจะทำศพแต่ละคนนี่มันลำบากจริงเลยั
ขอบคุณคร บ
เมื่อไหร่นานจะมานะฉันจะได้เดินเนื้อเรื่องและจากนั้นพวกนายก็จะช่วยฉันทำศพไง
ใช่ไหมล่ะ
ได้ นายต้องจำเพลงตอนทำศพให้ดีๆล่ะเพราะว่ามันสำคัญต่อพิธีมาก
อ่า
ทำไมกูจะต้องหวนคืนสู่ออดิชั่นเหรอ
<laughs> มันไม่มีขึ้นอะไรให้กบหรอก
ฮะ
มันไม่แปลกไปหรอวะเผาศพคนแล้วแบบมีขึ้นมาเอ้ย
โอ
เอ้ย้ เอ้ย
แล้ว
เท่ไง
กดพลาดแล้วมีเสียงอ้าว
กดพลาดแล้วก็โอ้
กดพลาดแล้วศพขึ้นมาโอ้ยจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์นี่อ่ะอีนั่นหรอกตัวสั่นเลยหลอยเลย
โคตรเหี้ยเลย นี่เกมเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
หลอนกันไปแล้วหลอนกันไปแล้ว โอเค
ไอเด็กเปรตถึงบ้านยัง
ผมกำลังจะแตกอีกรอบหนึ่ง
โอ้ยเวได้
คิดเรื่องแบบเพลงนี้ไปเลย โอเคพี่สาวเดี๋ยวฉันขอไปเอา <laughs>
พี่รัก
ไฟก่อนนะถึงฉันจะเผาพี่ได้
ที่เดิม ที่เดิม
ที่เดิมไหนแก
เออไม่ที่เดิมแต่ว่า อีกนิดนึงผมจะถึงบ้านแล้ว
นายไปนอนนอกบ้านอีกแล้วเหรอถ้ามึงเหนื่อยมึง
อีกนิดนึง
เออมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงชอบนอนอย่างไรข้างนอกเลยฮะ
ก็กลับไปพักที่บ้านสิ
เหมือนยังไม่ได้เดินกลับเลย
ง่วงเหรอ่ะ ง่วงอะไรขนาดนั้นนะ
ก็ขอโทษได้ไปแล้ว
อุตส่าห์ให้นู่นนี่นี่กิน
แล้วมันผิดไหมเล่า
ผิดสินายไม่ดูแลตัวเองออกไปข้างนอก
ผิดไอ้โง่
พี่ซิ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 
เออ
ปิงก็ดูดกูจังเลยถามจริงกูใส่ขาสั้นมาทำไม
อ๋อของแท้เหรอ
จะมา โชว์น่องให้ใคร
อะไรวะพี่โดน react เหรอ
นะคืออะไรอ่ะ
ก็เห็นบอกปิงดูด อะไรนี้
อาจารย์ท่านมาหวงไฟทำไมเนี่ยข้าไม่สามารถเอาไฟจากบ้านท่านได้นะเนี่ย ข้าต้องกลับบ้านไปเพื่อไปเอาไฟมา เผาศพพี่สาวเหรอไม่เอานะโคตรไกลเลย
<laughs> โอ้ แสดงว่ามันอยู่ไกลจากที่นี่สินะได้เบาะแสแล้ว
ไม่เป็นไรข้าขอกลับบ้านแล้วกัน
แอบไม่เอาไม้แห้งมา
มันอยู่ อะไรล้างตัวแป๊บนึง
เอาอีกเร็วเหรอ
เจ้าตัวมันเปื้อนไม่ให้ล้างหรือไง
ไม่
ท่านอาจารย์ทำไมท่านไม่ทำที่นอนให้ข้านอนด้วยล่ะ
มึงเป็นใคร
กูเป็นนักศึกษา
ท่านอาจารย์ท่านห่วงวิชาข้าไม่ว่าหรอกนะทำไมท่านไม่ให้ข้านอนด้วยล่ะ บ้านท่านออกจะใหญ่โต
อะไรวะเนี่ย
เออไม่นะ
สดชื่นจริงๆเลย ศพของพี่สาว
เฮ้
ไม่ใช่สดชื่นศพพี่สาว
เฮ้ เฮ้
<laughs> ไปทิ้งที่โอ้ยอย่าคำแม่ง ไอ้สดชื่นจริงๆคือกินเสร็จไง ศพพี่สาวคือกำลังออกไปว่า
อ๋อ
ฉันต้องไปเผาศพพี่สาวให้เรียบร้อย
อ๋อ
<laughs> พวกคำแม่งดูแปลกๆจัดๆเลย
นึกว่า นึกว่า นึกว่าซดศพพี่สาวซะละ
คำแม่งแปลกสาด
มึงแม่งอุฟุฟวยเฟยฟวยแล้วกัน นี่กูจำได้กูทิ้งกระเบนไว้ไหนวะ
แล้วอย่างนั้นเดี๋ยวเป็นกระเบนบักไปเหยี่ยวอีกฮาเลยนะ
เออ
โอเคฝนจะตกละ ไอ้หามฝนตกกูเพิ่งจุดติด
เป๊ะเลยครับผม
โบบา
เพิ่งจุดไฟติดไม่นะ
กลับมาแคมป์แล้วดิ
พี่สาวผมเผาศพพี่ไม่ได้
พุ่งเขากลับมาเดี๋ยวนี้เลย
ข้าเราไม่เข้าใจจริงๆท่านอาจารย์ไม่อยากให้ข้าเผาศพพี่สาวหรือยังไงวะ
โอ้ นี่ไงชามันบังคับให้พี่กลับบ้าน สอง
ท่านอาจารย์ท่านกวนตีนข้าหรือเปล่า
เซคันเจน
ทำไมบ้านท่านไม่ฝนตกข้างนอกบ้านท่านฝนตก
ข้างนอกบ้านท่านคุณ
ฮัลโหล ทุกคนชวนกูอีกรอบ
อะไร ไม่ชวน
นายเป็นใครเราลืมไปแล้ว
งอนแล้วงอนแล้ว
กูทำงานอยู่แล้วกูก็ได้ยินเสียง <sighs> แอะ แล้วก็เสียงคนพูดแบบ <laughs> อยู่ข้างหูกูตอนทำงาน
หลอนแล้วหลอนแล้ว
กูแบบเชี่ย
อ่ะ ข้าเชิญเจ้าแล้ว
โอเคเข้าไปแล้ว
เอ็ดเจอเผาโครงกระดูก
นายบอกใครกับเฟรมไปก่อนเลยข้าต้องเผาศพพี่สาวก่อน
งั้นกูถอย
ข้ายังไปกลับบ้านไม่ได้หรอกนะ
มันก็ต้องล่าถอยไง
ไม่ต้องถอยแล้วข้าจะกลับบ้านเดี๋ยวไม่ได้
ซีซ่ากลับบ้านแล้ว
อ้าวเชี่ยมันต้องเป็นมะพร้าวนี่หว่า ช่างแม่งกิน
ก่อนที่นายจะกลับมา
เฮ้ยได้ยางว่ะยางทำอะไรได้วะ
เราสูญเสียพี่ชายไปคนหนึ่งเราไม่สามารถช่วยได้ความรู้ทางแพทย์ของเราไม่มากพอ
ใคร
ยางทำอะไรได้วะ
บ้าเอ้ย
นี่
ถ้าฉันเรียนรู้
นี่เรามี เรามีพี่ชายด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ย
เขาเป็นชนเผ่าที่เป็นพันธมิตรกับเรา
เขาเป็นพี่ชายนักถ้ำ เออ
เขาเป็นศิษย์ของ สำนักหวังเหลียง
เขาเป็น
เรา
พี่ตุ้ย
สื่อของ
เราสำนักกันเลย
สำนักข่าวไอสัตว์ในพระราชสำนักไอ้เหี้ย
ชี แต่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 
เฮ้ย
แต่แต่
ไอเด็กเหี้ย
เฮ้ยไม่ใส่เพลง
ไม่ใส่เพลงพิมพ์แดนไปด้วยถ้าจะใส่
<laughs> อีดิพี่
ศิษย์พี่กับศิษย์น้องข้ากลับมาแล้ว
อะไรนะหนัง
แบกทัวร์อย่างเดียว
หนังจีนกันลงภายในเหรอ
เป็นใคร ข้าจำพี่ไม่ได้
ใช่ทัวร์
ท่านเป็นใครท่านเป็นพี่ของข้าหรือ
ท่านคือใคร
ข้าเป็นพ่อเจ้าไงล่ะ
อย่าบอกนะ ว่าท่านคือนักศึกษา
จำไม่ได้หรือยังไง
No
I
I am your father
am your father. No.
ข้ามาตั้งไกลข้าเห็นกองไฟแบบนี้ข้าอยากจะไปเผาศพพี่สาวจริงๆเลย แต่มันอยู่ไกลเท่ากับว่ากูเดินไปเดินมาสินะ
It
คิดถึงพี่สาวอ่ะ
it
ฮะ
พี่สาวเกาหลีจิ้วนี่
we need help team.
โอ้ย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 มึงโดนเปิดมึงโดนทิ้ง
ไหนไหนอยู่ไหน เห็นเดินแวบๆไปไหนแล้วเนี่ย
ลงมัน
อยู่นะ
เห็นแล้ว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 
7 3739
ทำไมอ่ะ
ใน
เจออะไร
3
โอ้
7
holy shit holy shit
3 9
บวกมันอะไรเปล่า
อัมบาเดอยู่ไหนแต่บ้างนะขอลองอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดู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 
เดี๋ยวพวกนายไปไหนกันวะเนี่ยเฮ้ย 37 39
เฮ้ย ไม่นะ
เออ
ไหนวะทำไมข้าไม่เห็นพวกเจ้าเลย
เอ้า
เออ เออ
เฮ้ย อยู่ไหนกันวะ
เออ เออ
ข้าว่าข้าวิ่งมาผิดทางแน่อ้าวแตกซะแล้วสุขภาพจิตลดไปตั้ง20
แตก
ตัวแต่
สิทธิ์พี่เจ้าไปอยู่ไหนกันเนี่ย
เอ้า
ถ้าท่านแต่งง่ายอย่างนี้ข้าจะเรียกเจ้าว่าศิษย์ร่วมสำนักแล้วนะ
ไม่ใช่หรอก
ข้าเป็นศิษย์น้อง
กูเดี๋ยววิ่งไปปุ๊บเรียบร้อย <laughs> กูก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ยแทงอยู่ข้างๆกูมึงมาจากไหนเนี่ย
เรียบ
ข้าเป็นศิษย์น้องของท่าน
ไอ้ที่นี่มันไม่เหมือนที่ที่เจ้ารู้จักมันมีเขาเรียกว่าสายเงาอยู่ด้วย
ศิษย์พี่ ที่นี่คือที่ใดช่วยชี้แนะข้า
จากวัดสำนักหลินเทียง
โปรดชี้แนะข้า
เจ้าต้องระวังไอ้พวกสำนักหลินเทียงเอาไว้ให้ดีพวกนี้มันมีวิชาเงา
ท่านพี่
มัน
โอ้
นั้นไม่เงียบไปเลยอะคือแบบ
โอ้ยว่ะ
<laughs> ไม่รู้เหี้ยอะไรแล้วกูเล่นกินเฮลหรือ
เอาเรา
ไม่
เล่นเกมจีนภายในอะ
กูรอกูเข้ามาอยู่กูกำลังนึกบทกูอยู่ว่ากูจะเป็นใครดี
เยอะจีนภายในแล้ว
อ้าวศิษย์น้อง ศิษย์น้องเพิ่งมาใหม่
สิทธิ์น้องอะไร
ที่เขาเพิ่งมาใหม่ก็เป็นศิษย์น้องดิ
ฝนตกอีกแล้วกูคงไม่ได้เผาศิษย์พี่หญิงแล้วล่ะ
ฝนตกอีกแล้ว
เดี๋ยวกูอยู่ไหน
พี่หญิงของเรา
นะ
กูอยู่ไหน
มาที่ 38 38
มึง อยู่จุดเกิด
อยู่ในใจ
แล้วไง ไปไหนต่อ
38 38 38 38
แผนที่ดูไง
3838เดินออกมามึงเดินตรงมาเดินออกทางมาเรื่อยๆมันจะออกมาข้างนอกและมึงข้ามน้ำมาอีกฝั่ง
กด F อยู่วะ
แป๊บนึงเดี๋ยวกูลดคุณภาพเกมก่อน
เอ้ากระจอก
โอ้โห ตายคนเดียวทำไมมันหนักหนาสาหัสขนาดนี้เนี่ยจิตใจข้า
สองคนค่ะสองคน
ช่างปกวางเหลือเกิน
หารู้ไหมว่าตายสองคน
จริงดิโอ้โหไม่น่านะทำไมมันเป็นอย่างนี้ โอ้โห ทำไมพวกเจ้าเป็นเยี่ยงนี้กัน
ข้าขอประทานอภัยศิษย์พี่
อืม
ไม่เป็นไร
ไม่ได้ระวังตัวนะ
พวกมันมีวิชาเงาข้ารู้พวกจะ
ทำไมเสียงพี่น็อตดูไม่เหมือนเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องเหมือนเป็นท่านอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
มันอะ มันใช้กาวพริบตรามาพริบตราเหี้ยอะไร
พวกมันมีวิชาเงาพวกท่านต้องระวังไว้ดีๆ
ตรา
มันใช้กาวพริบตราใส่ข้า
วิชาเงาพริบตา
ข้าขอหลับนอนก่อนแล้วกัน
วิชาเงาพริบตาของมันช่างร้ายกาจยิ่งนักศิษย์พี่
มันใช้กาวพริบตายังไงล่ะ
มันเป็น
ระวังตัวให้ดี
เรามีวิชาย่างก้าวสวรรค์อยู่นั่นคือการแดชนั่นเองพวกท่านอย่าลืม
โซ
การก้าวสวรรค์
ใช้ละ
โซ
เดี๋ยวโซเฮียเหรอ
ทำไมโซมาอยู่ในหนังจีนได้วะ
โอเคโซ
โอ้ยขันจังหวะ
อะไรชื่อเกาหลีเหรอ
ท่านพี่
ชื่อเกาหลี คันจังหวะ
ทำไมอยู่ดีท่านมาเหยียบหัวข้าได้
โคตรเหี้ยเลย
ชื่อเกาหลีท่านเหรอคันจังหวะเนี่ย
ใครเป็นคนตั้ง
เห็นขนนกตรงนี้ไหมใครอยากทำลูกธนูทำเลยแบบ <laughs> แม่งเต็มอ่ะแม่งเต็มเกินไปดูดิ
ขาดหินใหญ่อันนึงอะหาหินใหญ่กันดิ
ศิษย์พี่ข้ามาพร้อมกับหินใหญ่
ชิบหายแล้วข้ากินผิด
แต่ข้ามาพร้อมหินบี
หาก แต่รอสักครู่ศิษย์พี่
ข้ามาพร้อมกับหินบี
หากแต่รอสักครู่
นี่ไงแล้ว
ข้ามาพร้อมกับหินใหญ่ อ้าวไอ้เหี้ย
เออ ข้ารู้ว่าพวกท่านไม่อยากตาย แต่ข้าต้องไปรับศิษย์ร่วมสำนักอีกคนก่อน
ฮะกูหลงป่าช่วยกูด้วย
สัตว์เฮ้ย
มึงเป็นใคร
เอ้ย
มึงเป็นใครอ่ะ
กูหลงป่า พวกมึงอยู่ไหนกันวะ เสียงคนปั่น
มึงเป็นใคร
ไอ้เหี้ย
บอกตำแหน่งบอกตำแหน่งของเจ้ามา
เดี๋ยวกูหันหน้าเข้าต้นไม้แล้วคอมกูค้างลืมเป็นของว่าเป็นของจริง
ที่มาหากินอยู่ในเมืองไทย
มาหากินในเมืองไทย
กูว่ามีเมียรักไฉไหล
เออ
ก่อน
ส่งรูปแล้วไปเลี้ยงเย็กจักอยากให้มันเย็กเก่งเหมือนแม่
ที่เจ้าจะ กล่าวบทคำกรกล่าวเพลง กด F เพื่อเปิดนาฬิกาขึ้นมาข้าจะรู้ว่าเจ้าอยู่ที่ไหน
กด F
แล้วก็สกอร์เมียว
เอ้ยเหี้ย
F ค้าง
อยู่4039
โอเคได้เลยข้ากำลังจะไปหาเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ
4930
4039ก็ไม่ไกลนี่
4930
ศิษย์พี่
ท่านอยู่ใกล้แม่น้ำตามที่ข้าเคยบอกหรือเปล่า
หาก ศิษย์พี่อิดนี้
กูค้างอยู่
<laughs> ศิษย์พี่อิด
<laughs> ไม่น่ารอดคนนี้
เดี๋ยวนะ
ศิษย์พี่อิด
เดี๋ยวกูปรับคุณภาพให้มันต่ำไปเลยกันนี้ขี้เกียจเล่นคุณภาพสูงแล้ว
เออมันเหมือนมัน
ศิษย์พี่อิด
modify มาไอเขาเรียกว่าไงวะ customize มาใหม่อ่ะ
อืม
ไม่สมบูรณ์
เออ เพราะตอนนี้คือแบบนี่ขนาดปรับกลางนะไอ้เหี้ยคือ frame rate วิ่งไม่ถึง60อ่ะ
ข้าใกล้ถึงเจ้าแล้วเจ้าวางใจได้
อุ้ย frame rate ผมวิ่งอยู่30เองมั้งตอนนี้
ของพี่ 58 67 58แบบ
ข้ารู้ว่าเจ้าอยู่ตรงไหน ข้าแนะนำว่าเจ้าอย่าไปตรงนั้นเลย
ขึ้นลงขึ้นลงเลยนะ
เพราะว่ามันเป็นทางไปต่อไง
มั่ว
ข้าไม่อยากให้เจ้ารีบไป
ศิษย์พี่
ไปไหนอ่ะ
ไปรับไอ้นั่นนี่แหละ
ศิษย์พี่อิด พี่อิดศิษย์พี่อิด
มันวิ่งลงมานั่นไงนั่นเฟรมนี่
เดี๋ยวกูยังอยู่เฉยๆกูเป็นของจริงกูส่งรูปมาเลี้ยงยิบจัก
นี่มัน38
ส่งมาทำไม
อยากให้มันเย็กเก่งเหมือนแม่ เฮียอะไรเนี่ย
เจ้าอยู่ไหนกันเนี่ย
มึงมาหากูที
กูไม่เห็นมึงมึงไปตรงแม่น้ำที่ใกล้ที่สุดดิ
แม่น้ำอยู่ไหนอะแล้วมันดูยังไงว่าไปแม่น้ำวะ
ฟังเสียงเอาซิ
แม่น้ำ ใช้ใจฟัง
มีเสียงนก
แม่น้ำ มีความทรงจำ
แต่
บอกตำแหน่งใหม่สิทำไมข้าไม่เห็นเจ้าเลยทั้งที่ควรอยู่ตำแหน่งแถวนี้
40 3 38 39ประมาณเนี้ย
อย่าประมาณนี้ดิบอกตำแหน่งที่แท้จริง
มันมี5อยู่ข้างหลังด้วยมันคือ5หรือมันคือ S วะ
S
S
ก็40 39ได้ไงเพื่อนตรงโขดหินที่มึงเกิดมาอันแรกเลย
อ๋อถ้าไม่ได้เกิดไม่ได้เดินไปไหนก็บอกมา
เอ้ากูก็บอกอยู่ว่ากูเป็นของจริงที่ไม่ได้เดินไปไหน
เหี้ยอะไรเนี่ย
กูส่งลูกลงมาเรียนยึกจักไง
ไม่ได้เดินไปไหนแต่นายบอกว่าเอาหน้าติดกับต้นไม้
ลูกมึงเย็ดเก่งมากแล้ว
What the fuck
อ๋อก็กูบอกว่ากูค้างแล้วข้างหน้ากูมันก็มีต้นไม้
ตรงนั้นมันไม่มีต้นไม้
มันมีเฟยมึงลงมาเดี๋ยวนี้มึงเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหมนาย
เอ้า
อาโป
เห็นไหม
อาโปเห็นไหมตรงนี้มันคือต้นไม้
หันมา
เฮ้ยเสียงเบาเบาเบาหน่อยเบาหน่อยเบาหน่อย
โอ้ท่านพ่อไม่ใช่ไม่ใช่มานี่เลยป้าป๋าป้าป๋าของข้า
ไปไปไป
มา
Help
เฮลอะไร
Help
What happened
นี่
เฮล
คนป่าอีกเหรอ
ไม่ใช่ กูติดพิษไอเวน
อะไร
โอ้โหอย่าบอกนะต้นไม้ในตำนานที่สำนักเรากล่าวลือ
ขอ
เอ้าไฟดับ
กูเจอ the scorpion ไง
ไฟดับ
เอ้าบ๊อบบี้เบล
เบลแกะไอสัตว์
บ๊อบบี้เบลคุง
มานี่มาท่านกลับ
กูเป็นอะไรกับอีซิก
ไปที่ พักของเราก่อนจะดีกว่า เดี๋ยวข้าจะให้ยาแก่ท่าน ไม่ต้องหรอกข้าอยู่ข้างหลังแล้วมาเอาเถอะ
มึงให้ตรงนี้เถอะ
หากท่าน
ขอร้อง
อ่ะดอกลิลลี่
หากท่านมาถึงที่พำนักหากท่านมาถึงที่พำนักแล้วไซกรุณาเติมไฟด้วย
ตามข้ามาข้าจะพาเจ้าไป
เอาไงมันกดยังไงวะ
ไปเรียนเย็บจักร
ในดินแดนมหัศจรรย์
อ้าว
ศิษย์พี่อิด ข้าขอความกรุณาให้ท่านเติมไฟ
ว่าอย่างไร
ที่ตรงที่พำนักณที่พำนักของเราด้วย
นี่คือภูเขาคุณลุ้นเหรอเนี่ย
นะ
เป็นไปได้ข้าก็จะทำ
นี่คือ
ใช่
ไม่อะนี่ที่นี่ณที่นี้คือภูเขาคุณแม่
ถ้า ใช่
ฮาเลย ฮาเลย
<laughs> ตรึมตรึม
เฮ้ยเหี้ยคุณแม่เมื่อกี้ของดีนะกูบอกเลย ไม่ขำไหนนะ
ไม่นะ
อีกนี่อีก
ไม่นะจะแตกจะแตก
ทำไมจะแตกล่ะ <laughs> หัวข้ายังไม่เต็มเลยนะท่านจะสร้างปัญหาให้ข้าอีกแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ย กูมีอีกแผลเหรอ
แถวนี้มันไม่มีไฟแล้วหรือ
กูเป็นไข้ ทีมกูเป็นไข้
ไม่นะมานอน
ทำไมมันกระจอกจังวะ
มานอน
ทีม ทีมเฮล
ไม่ถึงที่พักกระจอกอ่ะ
พี่ ศิษย์พี่
ไอ้เหยินเนี่ย
ศิษย์พี่ตัวข้าน้อยนั้น ได้เฮียอะไรวะได้กระติกน้ำมาแล้ว
เอาใบไม้แห้งมาถ้าไม่มีใบไม้แห้งมันก็ไม่ได
ใช่แล้วกูก็ได้กระติกน้ำมาแล้วแต่ซึ่งกระติกน้ำกูแตกอยู่ตรงคนป่า
้ โอ้ถึงเรามีกระติกน้ำเราก็ช่วยพี่ชายคนนั้นไม่ทัน มันเติมไฟไม่ได้ไม่มีใบไม้แห้งอ่ะ
เรา เราออกเกมเข้าใหม่ดีไหม ผมอยากช่วยพี่ชายคนนั้นว่ะ
เริ่มใหม่อ่ะ
เออเนี่ยเริ่มใหม่ก็พร้อมกับพี่นันด้วยนี่ไง
เฮ้ยโอ้โหพอเป็น60 frame rate ปุ๊บลื่นเลย เงียบ
ก็เป็น 60 frame rate มันไม่ลื่นได้ยังไงวะ
เอามาอ่ะเอา
ไม่ตอนแรกมันเป็น frame rate ไม่จำกัดไง แล้วทำไมต่อยต้นไม้ไม่ได้
ใช้มีดสิ
ไมค์ครับเลยไง
กูลืมแล้วนะว่ากูต้องใช้อะไร
ใช้มีดใช้ขวานสิ
คิดว่าเล่นไมน์คราฟอยู่
問題集できた。
จะเริ่มใหม่ไหม
นอนไปเลย
เอาเลยเริ่มใหม่เลย
ได้นะ
เริ่มใหม่โอเค
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。